สวัสดีครับ เข้าสู่ขั้นตอนการลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ SME จากนั้นเข้าสู่เว็บไซต์ส่งเสริมการจ้างงาน เอส เอ็ม อี ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช คลิกลงทะเบียนรับสิทธิ์ จากนั้นกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือเลขทะเบียนนิติบุคคล จากนั้นกรอกเลขที่บัญชีนายจ้างประกันสังคม คลิกตรวจสอบข้อมูลกับสปส.ระบบจะแจ้งผลการตรวจสอบคุณสมบัติของท่าน โปรดอ่านคุณสมบัติและเงื่อนไขสำหรับนายจ้างที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ SME จากนั้นคลิกยอมรับเงื่อนไข กรอกรายละเอียดนายจ้างสถานประกอบการ จากนั้นกรอกชื่อผู้ประสานงาน หรือผู้รับมอบอำนาจ จากนั้นกรอกหมายเลขโทรศัพท์ จากนั้นกรอกอีเมล จากนั้นเลือกธนาคาร จากนั้นกรอกชื่อบัญชีธนาคาร จากนั้นกรอกเลขที่บัญชี จากนั้นแนบไฟล์หนังสือมอบอำนาจ จากนั้นแนบไฟล์สำเนาบัตรประชาชนผู้มอบอำนาจและผู้รับมอบอำนาจ จากนั้นแนบไฟล์สำเนาหน้าสมุดธนาคาร จากนั้นแนบไฟล์สำเนารับรองนิติบุคคล คลิกตรวจสอบการบันทึกข้อมูล กรอกรายละเอียดนายจ้างสถานประกอบการ อ่านแล้วยืนยันข้อมูล ระบบได้บันทึกข้อมูลของท่านเรียบร้อยแล้ว เสร็จสิ้นขั้นตอนการลงทะเบียนรับสิทธิ์ ขอบคุณครับ